สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ช่องของเราก็จะมาพูดถึงข่าวคราวแวดวงบันเทิงนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยก็คือวง Baby Monster นั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเธอได้ปล่อยเพลงใหม่ค่ะนะคะ นั่นก็คือเพลง Forever นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่โอ้โหนะคะแบบดีแบบปังมากๆเลย เรียกได้ว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งแบบสุดๆไปเลยนะคะ และแต่ละคนที่อยู่ในลุคของ Forever เนี่ยนะคะ คือแบบเจ้าหญิงสุดๆ เลิศสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะซีต้าโรล่านะคะ ที่แบบว่าชุดที่เธอใส่ใน เอ็ม วี เนี่ยนะคะ มันปัง มันเลิศ มันจึ้งมากๆเลย ต้องเอ่อชื่นชมทีมงานของ วาย จี จริงๆนะคะ ที่เรียกได้ว่านะคะ ทำให้ทุกคนเนี่ยสวยโดดเด่น แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ คือน้องๆทุกคนในวงเนี่ยสามารถเปล่งประกายแล้วก็ฉายแววได้ทุกคนเลยนะคะ เรียกได้ว่า วาย จี เนี่ยทำถึงมากๆเกี่ยวกับวง Baby Monster นะคะ คือทำการบ้านมาดีมากๆเลยค่ะ ดูนะคะทุกคนว่าภาพของแต่ละคนเนี่ยคือแทบจะเรียกได้ว่าสวยงามดุจเจ้าหญิงทุกคนเลยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำให้ยอดวิวของเพลง Forever เนี่ยนะคะ ถล่มทลายแล้วก็ไปออกรายการช่องไหน หรือว่าไปแสดงสดช่องไหนเนี่ยนะคะ คือผู้คนเนี่ยเข้าไปดูกันแล้วก็ชื่นชมน้องๆกันสุดๆเลยนะคะ ที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะร้องสดนะคะ ในรายการแสดงดนตรีสด is Live นะคะ คือน้องๆเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้าไปเห็นก็ต้องชื่นชมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงสดหรือการแสดงใน เอ็ม วี นะคะ เรียกได้ว่าพวกเธอเนี่ยทำได้ดีทุกๆเพลงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงนะคะ Forever นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงก่อนหน้านี้นะคะ ก็สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการ K-pop เกาหลีนะคะ เป็นวงที่แบบว่ามาใหม่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเธอสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้วจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง Insta อ่า ช่อง ช่องทางการติดต่อส่วนตัวนะคะ เขาเรียกว่าเป็น Weverse นะคะ ก็คือเป็นช่องของน้องๆเองเนี่ยนะคะ ก็ได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าทุกครั้งเลยที่พวกเธอเข้ามาโพสต์อะไรเนี่ย คนก็จะเข้าไปใน Weverse นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปกดดาวกด เอ่อ cheer up พวกเธอนะคะ กดแบบว่าให้กำลังใจค่ะ และที่โดดเด่นมากๆเลยของอ่าน้องๆนะคะ ในวิดีโอนะคะ ก็คือน้องเอ่อซีกีตานะคะ กับน้องแพรของเราที่เป็นสองสาวไทยนะคะ ที่เรียกได้ว่ามีหลายๆคอมเมนต์นะคะ เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าน้องซิกิต้าเนี่ยเหมือนแมวบ้านคนรวยเลยนะคะ ซึ่งก็มีการพูดถึงประเด็นนี้กันขึ้นมาในแฟนคลับนะคะ ว่าเธอเนี่ยดูเท่ดูคูลดูแบบว่า เหมือนกับเป็นอะไรที่มันสง่ามากๆสง่างามมากๆอะไรแบบนี้นะคะในการแสดงของเธอ คือเขาก็เลยเรียกว่าเป็นแมวบ้านคนรวยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็น้องแพรเนี่ยนะคะก็คีปแบบ เจ้าหญิงมากๆนะคะไม่ว่าจะ เดินนะคะไม่ว่าจะเต้นท่วงท่าไหนเนี่ยคือเธอเนี่ย เหมือนเจ้าหญิงเลยนะคะซึ่งก็เรียกได้ไม่ผิดจากที่ประธานหยางพูดว่าเธอเนี่ยเหมือนเจ้าหญิงในดิสนีย์ที่หลุดออกมาในชีวิตจริงนะคะแล้วก็ member คนอื่นๆอีกนะคะที่เรียกได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นอาซารุกะนะคะโรร่านะคะแล้วก็รามินะคะอาฮยอนทุกคนเนี่ยคือ สวยงามราวเจ้าหญิงเลยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์ต่างๆก็ได้รุมจีบน้องๆกันนะคะว่า พรีเซนเตอร์ที่เราเห็นกันเยอะๆตอนนี้เนี่ยนะคะก็ไม่พ้น เป๊ปซี่นะคะแล้วก็มี brand ambassador ต่างๆที่ทุกคนเนี่ยนะคะกำลังได้ถ่ายแล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองค่ะเรียกได้ว่า วง Baby Monster เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามแล้วก็รวดเร็วนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่า วาย จี ทำได้ดีมากๆเลยนะคะคือตั้งแต่ เดบิวต์มาเนี่ยนะคะ Baby Monster เนี่ยนะคะทำเขาทำให้ member ทุกคนเนี่ยมีช่วงที่โดดเด่นเป็นของตัวเองแล้วก็มีโอกาสนะคะได้ยืนเป็น center ด้วย มีช่วงเวลาที่ได้ shine ได้เปล่งประกายนะคะแล้วก็ ทุกคนเนี่ยก็ได้โชว์ของกันอย่างเต็มที่เลย แล้วเขาเรียกว่าแบบ คือภาพรวมเนี่ยนะคะถือว่าค่าย วาย จี เนี่ยทำได้ดีมากๆนะคะ เอ่อ แล้วก็เรียกว่าเป็นการทำวงนะคะเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกเยอะเยอะมากๆนะคะแล้วก็เขาบอกว่าทั้งที่เนี่ยเมื่อก่อนวงไม่เคยทำ วงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาเยอะสมาชิกเยอะขนาดนี้นะคะแต่พอมีแล้วจริงๆเนี่ยคือทำมันมาได้ดีค่ะแล้วก็เรียกได้ว่า ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เปล่งประกายนะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยน้องๆไปออกรายการ It's Life นะคะคือ คนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะคะว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยคือเก่งมากไม่ว่าจะเป็นการแสดงสดอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะทำให้ น้องๆเนี่ย ถูกพูดถึงกันไปทั่วโลกเลยค่ะแล้วก็มีการ cover เพลงต่างๆของพวกเธอกันแบบล้นหลามทั่วโลกเลยนะคะยังไงเนี่ย ก็ฝากให้ทุกๆคนไปติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสองสาวไทยของเราด้วยนะคะคือแคนนี่หรือซีกีต้าแล้วก็พาริตาหรือน้องแพรของเรานั่นเองค่ะที่พวกเธอเนี่ย ได้มอบความสดใสให้กับโลกใบนี้นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสมาชิกในทีม Baby Monster ที่น่ารักสุดๆไปเลยนะคะตอนที่มาคอนที่ไทยก็คือ โดนตกไปตามๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ช่องของเราต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ